ชีวิตเอ้ย เจอแต่ของดีแท้ล่ะ เป็นหยังครับ งูเห่า งูเห่าอีกแล้ว ขาว มึงบ่เห็นบ่งูเห่าหั่น ฮะ มึงบ่เห็นบ่ อยู่ไสล่ะ มึงเด้อ โอ้โห โห แนวจัดการงูเห่าดีที่สุดคือสมวกครับ ไปแล้ว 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 บ่รอดดอก เอาจังได๋ หืม บ่รอด เชื่อกูโลด พุ้นนะ พ่นพิษได้อีก ฮะ ไปหม่องกว้างๆ ไปหม่องกว้างๆ ตัวนี้พ่นพิษได้เด้อครับ ตัวนี้ชื่อว่ามันเป็นสายพันธุ์ผสมครับ ยานี่ อันงูสไนเปอร์กับงูเห่าปลวกครับ แหน่ เอาจังได๋ ไกลแท้พุ้นครับ โอ้ ไปบ่ได้ดอก เดี๋ยวกูไปหาไม้มาก่อน เสียบเพิ่มหมวกแบบ เอาเสียมแล้วกันเนาะ เสียมใหญ่นี่ละ เหมาะดีวะ ฮะ อยู่ดีๆ ก็หาเรื่องเว้ย หืม หืม โอ้ เสื้อหมวกกูพังหมดเลย หมวกก้านปลากู หักไปติ่งหนึ่งเลย นี่เข้าในเฮือนนะครับ เข้าหม่องบ่อนนอน จั่งใดเขาบ่เห็นวะ นอนเฝ้าจั่งใดวะขาวมึงอะ ฮะ เอาจักเทื่อซ้ำอีกเทื่อก่อน สัตว์เลือดเย็นครับ ตายยาก เฮ้ย เดี๋ยว ซ้อมมีดำดงก่อน มันไปเล่นน้ำ ไปใส่ปุ๋ยน้ำครับ ดำดง เอา ดำดง เอานี่ พ่นพิษพ่นนี้บางอย่างนี่ นี่คือ นี่เขาเอิ้นงูเห่าปวกครับตัวนี้ ได้ อย่าไปยุ่งกับมันเด้อ มัน เดี๋ยวเอาอีกเทื่อก่อน ให้มันตายก่อน เดี๋ยวมันกัดหมาผมครับ เลี้ยงมัน ให้มั่นใจก่อน มั่นใจก่อน ดำดง เอาแม่ มาเบิ่งดูนี่แม่นหยังนี่ ขาดละ เอา เรียบร้อย ไป ดง เสียดายสมวกเลย <laughs> มาว่ากัน เบิดมื้อละครับ บ่เป็นหยังดอก เฮาอยู่หั่นละ เบิดมื้อ <laughs> อยู่บ่ไปไสล่ะ อยู่นี่ละ เห่างูอยู่นี่ ชอบหมาครับ แค่นี้นะครับ